ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Summer No War นะฮะ แล้วก็ สวัสดีมิรักแฟนเกมทั้งหมดทั้งมวลนะครับ วันนี้ผมมาหามอยก็จะมา ให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ผมเล่นID นี้ถึงไหนแล้วนะฮะ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด sub ตะไคร้โอ้ยพูดก็ไม่เป็นนะฮะอ่ะตามนั้นนะครับ อยากกดก็กดนะ ไม่อยากกดก็ไม่เป็นไรนะครับ ตามสะดวก <laughs> โอเคนะฮะก็ อยากรู้อะไรก็ถามมาแล้วกันนะครับ ในคอมเมนต์นะครับ ผมอยากได้ คอมเมนต์นะครับคำถามหรือการแนะแนวหรือใครที่มีความคิดเห็นนะครับ ที่นอกเหนือจากที่ผมรู้เนี่ยเม้นบอกได้เลยนะครับ ผมจะขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ อย่างมีเพื่อนท่านหนึ่งที่ดูคลิปผมแล้วบอกว่าเฮ้ยผัวน้ำมัน skill 2อ่ะมันต้องติดสถานะน้ำแข็งก่อนนะมันถึงจะลดเกรดได้ผมเพิ่งรู้นะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าผมไม่เคยอ่าน skill ผัวน้ำไงนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าอ๋อมันต้อง skill 3ก่อนแล้วค่อย skill 2มันถึงจะลดเกรดนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคอมเมนต์นั้นนะครับ เพราะว่า ผมก็บางอย่างผมก็ไม่ได้รู้ละเอียดนะครับ รู้แค่ผ่านๆนะครับ ก็ฉะนั้นใครที่เพิ่มเติมจากคลิปผมเนี่ยก็บอกคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือใครอยากถามอะไรเนี่ยก็ถ้าผมรู้ผมก็จะบอกว่ารู้นะครับ แล้วก็จะมาทำคลิปบอกให้นะฮะสำหรับวันนี้ก็เพิ่งจบเมื่อคืนนะครับ ID นี้ผมไม่ค่อยได้รีบเท่าไหร่นะครับ ก็เล่นไปตามสบายนะครับ ตามสไตล์ของคนทั่วไปเขาเล่นกันนะครับ ไม่ได้รีบอะไรมากมายนะ ก็เลย เมื่อวานนี้จบหอคอยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังทำทีมฟาร์ม ยักษ์แล้วก็ทำทีมฟาร์ม มังกรอยู่นะครับ น่าจะทำทีมฟาร์มยักษ์ก่อน เพราะว่าผมยังไม่มี rune ใส่ให้ผัวน้ำแล้วก็ล่มไฟเลยนะครับ เนี่ยดู rune ผัวน้ำผมสินะครับ ยังง่อยอยู่เลยนะฮะก็ rune อย่างนี้แหละครับ5ดาวนี่แหละครับเอาจบหอนะฮะแล้วก็ล่มไฟเนี่ยครับยังง่อยอยู่เลยเห็นไหมเพื่อนๆดู speed ดินะฮะคือแบบ ขี้กากดักหมามากนะ <laughs> โอเคครับ ผมจะทำผัวน้ำกับล่มไฟเนี่ย เพื่อที่จะไปจบหอ hard ต่อนะฮะ รอบนี้ผมปั้นทีเดียวจบนะครับ ไม่เล้าหรือ นะฮะ ผมจะปั้น กิมไฟนะครับเป็นตัวต่อไป ผมจะปลุก ขั้น2นะครับ ผมรอลงทีเดียวเลยนะครับไม่ต้องลงหลายรอบนะครับ ผมต้องทำพาลาดินลม เอ้ย ไม่ใช่ดิ พาลาดินแสง เพนกวินลมนะครับ แล้วก็ ขาดอะไรวะ เพนกวินลม พาลาดินแสง อ๋อแล้วก็กิมไฟครับที่ผมต้องใช้เนี่ย3ตัวนี้ผมต้องใช้ในการลงหอ hard นะครับทีนี้ผมปลุกแมวใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะเพื่อนๆเนี่ยได้ดูนะครับผมปลุกแมวใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะเนี่ยครับ 98% แล้วนะครับก็ปลุกแมวเสร็จผมก็จะมาปลุกกิมไฟต่อ นะครับ โอเคนะครับก็ ทีมแมวนะครับทีมแมวผมใช้ทีมนี้ครับในการลงนะฮะผมลงชั้น4นะ ก็เพื่อนๆที่ถามผมว่าเฮ้ยพี่เล่น 2-3 วันพี่ปลุกได้ไงวะพี่ใช้ตัวไหนเนี่ยครับผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับ โอนิจังไฟเนี่ยถ้าใครมีเนี่ยคือปั้นเลยครับใส่ rune เอา rune ที่ดีที่สุดของบ้านใส่ให้มันเลยนะครับเพราะว่ามันไปได้หมดเลยทุกดันตั้งแต่ตี arena ช่วงแรกนะครับลงดันทุกดันเลยมันลงได้หมดนะครับผมลงโกเลม B10 ผมก็ใช้โอนิจังไฟนะครับในการลงเพราะมันตีแรงมากนะครับ ตีแรงโคตรๆนะฮะแล้วก็ ลงดันหลุมมิติเนี่ยลงได้ทั้งหมาแมวหมีลงได้หมดเลยอ่ะโอนิจังไฟอ่ะคือดีมากนะครับยกเว้นดันที่มันเป็นแบบ กิมไฟอะไรอย่างเงี้ยดันหลุมกิมเงี้ยอาจจะไม่ได้ใช้เพราะว่าอันนั้น มันเป็นการลงดันที่ใช้ตาม ประเภทของ monster ใช่ไหมอย่างโจมตีเนี่ยกิมมันเป็นโจมตีใช่ไหมแล้วโอนิจังไฟมันก็เป็นประเภทโจมตีคือมันลงด้วยกันไม่ได้นะครับแต่ที่เหลือลงได้หมดเลยนะแมวหมีหมานะครับซึ่งมันเป็น dungeon หลักๆในการ ลงดันของเรานะครับกิฟฟอนอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นปั้นเลยฮะเนี่ยผมใช้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆดูได้เลยนะฮะ rune ผมทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะครับไม่ให้ดูเพิ่มนะครับก็ทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะครับไปดูเอานะครับคลิปหลังๆเห็นไหม คือแบบสบายๆมากเลยครับชิวๆนะครับคาวเกิลก็ เพิ่งจะ5ดาวเองนะครับ บางคนบอกโอ้ยพี่ยากจังเลยอ่ะชั้น3ก็ไม่ไหวแล้วนะครับคือเราต้อง มี rune พอประมาณนะครับอาจจะไม่ได้โหดอะไรมากแต่ก็ขอแบบไม่แย่นะครับในการลงนะครับ ถ้า rune ป่วยๆมากเนี่ยเราใช้ตัวเหมือนกันเฮ้ยพี่ทำไมผมไม่ผ่านนะครับก็มันต้อง พ่วงด้วยหลายๆอย่างนะครับมีตัวแล้วก็ต้อง up skill ให้เต็มนะครับถึงจะดีนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวลงนี้เสร็จผมจะลองไปลงชั้น10ดูนะครับ 100% แล้วนะฮะ โอเค ไป เราก็ ไปนี่กันนะฮะ ไป ปลุกอเวกกันนะครับ ปลุกเลยแง่นะครับ ตัวแรกของ ID นะครับ แมวเหมียวนะฮะแมว แล้วผมจะให้ดู rune แมวผมมาขี้กากดากหมามากเลยนะเพื่อนกันดูดู rune ผมเลย <laughs> นี่62นะฮะนี่บวก9นะฮะเนี่ย ยังบวกแบบ ไก่กาและเล่มากเลยนะฮะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปบวก rune กันก่อนนะครับก่อนที่เราจะลง ตอนนี้ก็อย่างที่ผมเคยบอกครับถ้าทำทีมจบหอ normal ได้แล้วเนี่ยเราก็ทำทีมฟาร์ม B10 นะครับเพื่อที่จะไปจบหอ hard นะครับ ผู้เล่นบางคนเนี่ยเขาทำทีมฟาร์ม B12 ก่อนเพื่อหา rune อันนั้นก็แล้วแต่ความชอบเนาะแต่ผมเล่นก็คือ ผมฟาร์มจากชั้น 7 ขึ้นไปเนี่ยเพื่อที่จะเอาตัวมาจบหอ normal นะครับพอจบ normal ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ออกมาทำทีมฟาร์ม B10 นะครับเพื่อที่จะเอา rune จาก B10 เนี่ยไปจบหอ hard พอจบหอ hard เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็ตั้งหน้าตั้งตาทำทีมฟาร์มอินุกามิธาตุน้ำเลยนะครับก็คือลงมังกร B10 นะครับเพื่อที่จะหา rune เพื่อนๆบอกเฮ้ยพี่ทำไมไม่ลง12อ่ะฟาร์มทำทีมฟาร์ม12ไปก่อนสิได้ rune 6ดาวก็อย่างที่บอกครับว่าผมแค่ rune จาก B10 เนี่ยมันก็ทำได้แล้วนะครับทีมอินุกามิเนี่ยรอลงแบบทีเดียวเลยไม่ต้องทำหลายๆทีมนะครับเพราะว่าทำทีม B12 อินุกามิเนี่ยมันจะต้องใช้กิมไฟต้องแบบอะไรประมาณนี้ครับผมรำคาญนะครับก็ นั่นแหละ ทำทีเดียวนะครับลง B10 แล้วก็สลับกับรอยแยก มังไอ รอยแยก3หัวนะครับชั้น3นะครับเพื่อที่จะเอาหินลับมารับรูนนะครับ ตอนนี้นี่ผมอัพกุพลังงานก็เวล3นะฮะพออัพถึงเวล5ผมก็พอแล้วนะครับน่าจะไปอัพ speed แล้วก็จะไปอัพ def ต่อเป็นอันดับต่อไปนะฮะ ทำ เดี๋ยวผมตีนี้เสร็จแล้วผมก็จะ อันนี้ต่อนะ ชี้ พาม เฮ้ย500,000นะมันติดหน่อยดิโอ้โหเวน ผมไม่รู้นะครับว่าทีมที่ผมคิดไว้เนี่ยมันจะลงชั้น10ไหวหรือเปล่านะครับ ความหวังทั้งหมดทั้งมวลไปอยู่ที่แมวลมเท่านั้นนะฮะถ้า ไม่ไหวนะครับผมก็จะไปอัพ damage แมวลมให้มันแบบแรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้แล้วก็ลองลงดูนะฮะ ปัญหาโลกแตกนะฮะ แมวเยี่ยวที่บ้านนะเพื่อนๆโอเคนะครับที่ผมคิดไว้ทีมนี้นะครับ ลองดู ลองดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะ ปั๊ม ฟาดเขาให้ อันนี้คือ B10 นะเพื่อนๆยักษ์ B10 นะฮะ ปั๊บ โอ้นี่จังไฟคือแรงมากนะเพื่อนๆนี่มันตีน้ำนะเนี่ยมันแรงอะไรขนาดนี้นะ เป็นตัวละครที่ผมโคตรชอบแม่งเลยอะ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าตายดิเฮ้ย ทำไม่เล่นไป โอ้โห ไม่ต้องถามนะครับผมใส่ตัว B นะฮะใส่รูน Extra Turn นะครับ มาลองดูดิจะไหวไหมถ้าไหวนี่ผมก็ฟาร์มยาวๆแล้วกันนะครับเอาลดเกรดไปนะครับ ปั๊บโอ้แรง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 ฮะแรงฮะแรงฮะแรงฮะโคตรแรงเลยนะฮะ ใครไม่แรงแต่แมวแรงนะฮะ ไม่แรงได้ไงครับ lead ผู้กันลมครับ speed damage ธาตุลม 50% นะ อ้าวแมวตายฮะ เรียบร้อยครับแมวตาย เดี๋ยวผมต้องไปอัพ หาหินรับรูนมาอัพแมว แค่ไหวก็โอเคแล้วนะครับ เรียบร้อยฮะ สบายบือนะครับ ฟาร์มชั้น10ได้แล้วนะฮะ ว่า1 นาทีกว่าด้วยนะครับก็ไม่ถือว่าช้ามากนะครับถือว่าเวลาก็โอ้ โอเคส้นตีนจริงๆนะฮะ <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆนะว่าทีมฟาร์มเนี่ยทีม auto farm เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายนะฮะอยู่ที่บ้านเราด้วยนะครับบางทีเรา จะไปเอาตามคนอื่นอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะครับเราพยายามประยุกต์ใช้ตัวที่เรามีอยู่นะครับแต่ถ้าถามผมนะทีม basic เลยที่มันเป็นทีมฟาร์ม ก่อนหน้าที่ ผมเคยเล่นก่อนหน้านี้ที่ผมไม่เล่นแบบว่ารี ID หาตัวมาเล่นน่ะทีมฟาร์มที่พาลง B10 ได้แบบง่ายๆสบายๆก็คือ กิฟฟอนลมนะครับตัวที่มันแจกมาแหละกิฟฟอนธาตุลมพิกซีธาตุลมนะครับแล้วก็ พวก อะไรอะ ลาพีสอะไรพวกนี้ครับที่มันแจกมาแรกๆอ่ะอินุกามิธาตุมืดนะครับ แล้วก็ตัวฮิวเลือดสักตัวหนึ่งอาจจะเป็นอินุกามิธาตุแสงก็ได้ครับเพราะว่า เรามีพิกซีลมแล้วเนี่ยเราไม่ต้องใช้ฟานนะครับเพราะว่าฟานเนี่ยมันจะได้เรื่องของ buff ปีกใช่ไหมฮะ buff ปีกแล้วก็ ฮิวเลือดนะครับแต่ว่า แล้วก็มี buff ดาบใช่ไหมมี buff ดาบ buff ปีกนะครับแต่ว่า ฟานเนี่ยมันตีแรงไงฟานมันจะตีหลายฮิตนะครับ1 2 3เนี่ยมันจะทำให้เพิ่มโอกาสของที่บอสเนี่ยมันจะสวนมาเพราะฉะนั้นก็ ถ้าใช้กิฟฟอนลมกับพิกซีลมเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ใช้ฟานนะครับใช้พิกซีลม กิฟฟอนลมตัวแจกนะแล้วก็ใช้อินุกามิธาตุแสงนะครับ แล้วก็ใช้ อะไรนะ อินุกามิธาตุมืดนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นคาวเกิลก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นตัว skill หมู่สักตัวหนึ่งก็ได้ครับที่เอาไว้ stun พวกชั้นลูกน้องอ่ะเพราะว่า เรามีเกาะแตกแล้วก็คือ กิฟฟอนธาตุลมครับมีทั้งเกาะแตกแล้วมีหักดาบของโกเลมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่างที่บอกครับ ทีมนี้เป็นทีมง่ายๆเบๆเลยนะครับสำหรับโกเลม ชั้น10นะครับทำเพื่อฟาร์มเอา rune ไปพัฒนาใน ID ตัวเองนะฮะ โอเคนะครับ ผมหวังอย่างยิ่งนะว่าใครที่ดูคลิปผมเนี่ยจะได้ประโยชน์นะครับผมมีเจตนามาบอกช่วยเหลือนะครับแล้วก็บอกสิ่งที่ผมรู้นะครับผมไม่เคยกักนะผมรู้อะไรผมก็บอกหมดบางอย่างอาจจะเฮ้ยพี่แบบนี้ดีกว่านะขอบคุณมากเลยครับถ้ารู้อะไรที่มันดีกว่าผมอะเมนไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเป็นคนที่ ไม่ใช่น้ำเต็มแก้วนะบางคนอาจจะเข้าใจว่าผมเนี่ยเป็นคนน้ำเต็มแก้วแล้วก็ทำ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 มาคิดว่าตัวเองเก่งก็เลยมาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับคือการอวดการขิงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติของเกมนะครับแต่ว่า เจตนาผมตั้งใจจะมาบอกให้กับเพื่อนๆทุกคนรู้นะครับว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับใครที่มีอะไรที่มันดีกว่าก็เม้นบอกได้เลยนะครับผมจะขอบคุณมากๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้อะไรแล้วก็มาดูคลิปผมแล้วก็ เอาไปพัฒนาดีตัวเองก็ ยินดีด้วยนะครับแล้วก็ ก่อนจากลากันไปนะครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ สวัสดีครับผม